วันนี้เราก็จะมารีวิวในส่วนของโมเดลรถนะครับ Lamborghini Aventador อันนี้นะครับอัตราส่วนอยู่ที่ หนึ่งต่อสามสิบสอง นะครับ เป็นงานของ เอ็ม แซด นะฮะ ตรงนี้ ของยี่ห้อนี้นะครับจะค่อนข้างทำงานได้ละเอียดเลยทีเดียวนะครับ เป็นสีดำด้านนะฮะ ดูงานเขาครับ เก็บงานได้ละเอียดมาก เป็นสีดำด้านนะฮะ ตัวรถนะครับทำมาจากอัลลอยนะครับ หรือเหล็กผสม แล้วก็ล้อจะเป็นล้อยาง ดูครับเขาทำละเอียดมากดูแม็กนี่ครับงานเขานี่ได้ดีมาก ก็คือเขาจ่ายลิขสิทธิ์นะให้ Lamborghini แล้วก็มาย่อส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะเหมือนของจริงนะฮะ สามารถเปิดประตูได้ด้วยนะครับ ประตูเป็นจะเป็นประตูปีกนก ประตูปีกนกนะฮะ นี่เป็นประตูปีกนกนะครับ ข้างในนี่เก็บงานได้สวยงามมาก และที่สำคัญนะครับ สามารถเปิดตรงเครื่องได้ด้วยนะครับ เป็นเครื่องวางหลัง เดี๋ยวขอโชว์เครื่องก่อน ดูความละเอียดของเขาสิครับ ตัวเครื่องนี่ใช่เลย แม็กหมึก และที่สำคัญนะครับ เรามีในส่วนของเสียงด้วยนะจะโชว์เสียงก่อน ต้องถอดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตบทีนึงอ่าจะมีเสียงด้วยนะครับ แล้วก็มีรางด้วยนะ เลื่อนไปแล้วก็ปล่อยได้โอเค สีสวยมากครับ สีดำด้าน Lamborghini Aventador